นัดที่ 2 ของเชลซีครับในฟุตบอล Premier League มีลงเตะ Friday Night นะครับก็มาดูกันว่าเชลซีจะสามารถประเดิม 3 คะแนนแรกใน Premier League ได้หรือเปล่านะครับโดยที่เชลซีนะมีโปรแกรมบุกไปเยือนเวสต์แฮมนะครับก็จะเตะกันในค่ำคืนวันศุกร์เวลาตี 2นะครับซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมปาล์ม3บาท5บาทก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมนะครับมาดู line up ที่คาดความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับว่าใครจะลงสนามได้บ้างในเกมนี้นะครับซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดถึงตรงนั้นนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่าง LEO ครับ LEO รวมกันมันส์กว่านะครับเดี๋ยวติดตามทัวร์นาเมนต์เรียกว่าจัดอีเวนต์กันแบบจัดเต็มแน่นอนนะฮะสำหรับ LEO นะฮะแฟนเชลซีเตรียมตัวได้เลยย้ำแย้มว่ามีแน่ๆ1เกมก็คือเกมเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเดี๋ยวเราไปเชียร์กันสุดมันกับ LEO กันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากด้วยสำหรับถุงขยะ WinWin นะครับคนใช้วินโลกเราวินนะครับกับกิจกรรมที่ เป็นกิจกรรมพิเศษสำหรับแฟนสิงห์บลูนะครับก็จะมีแจกเสื้อเชลซีนะครับเมื่อซื้อครบ100บิลตอนนี้ก็ถือว่าเลยมาครึ่งทางแล้วนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับผ่านทาง Shopee นะครับเมื่อถึง100บิลเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะจับสลากแจกเสื้อเชลซีเลยนะครับก็ใครอยากร่วมสนุกคลิกลิงก์ของทาง Shopee ได้เลยนะครับอ่ะไปว่ากันถึงทั้ง2ทีมกันหน่อยฮะฝั่งเวสต์แฮมเนี่ย นัดแรกพวกเขาแพ้ซันเดอร์แลนด์มาแบบหมดรูป0-3นะครับก็มีโอกาสได้ดูเกมด้วยต้องบอกว่าเวสต์แฮมในชุดนี้ของแกรมพอตเตอร์ดูยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เมื่อเจอกับซันเดอร์แลนด์ซันเดอร์แลนด์ได้พลังใจในบ้านด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าทางหมดปีนี้ผมว่าเวสต์แฮมเนี่ยถ้ายังตั้งหลักไม่ได้เหมือนตั้งแต่ ยุคก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่กุนซือชาวสเปนนะฮะ ก่อนจะมาเป็นแกรมพอตเตอร์เนี่ยมีโอกาสเหมือนกันนะครับที่พอตเตอร์จะโดนปลดนะครับถ้ายิ่งมาแพ้เชลซีอีกก็จะแพ้2เกมรวดก็ฝั่งของเวสต์แฮมนะครับขออนุญาตไปดู line up กันก่อนเวสต์แฮมเนี่ยหลุยส์เกเยเม่นักเตะบราซิลเจ็บนะครับซึ่งไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วขณะที่คริสเซซิโอซัมเมอร์วิลก็ต้องเช็คฟิตตรงกลางเนี่ยทางเอสซอนอาวาเรสมีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมนะครับมีข่าวว่าจะย้ายออกเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูว่าใครจะยืนตรงกลางคู่กับโทมัสซูเชกนะครับก็11ตัวจริงที่คาดก่อนนะฮะฝั่งของเวสต์แฮมครับประตูเป็นแมตต์เฮอร์มันเซนประตูที่ดึงมาจากเลสเตอร์นัดแรกก็โดนไป3เลยนะครับหลัง3คนเนี่ยมีนายเยฟอาร์เกิดที่ปีที่แล้วถูกโซเซดัดยืมตัวไปแล้วก็เล่นดีเล่นกับแม็กซิมิเลียนคิวแมนแล้วก็ชองแคลร์โตริโบวิงซ้ายเนี่ยเป็นทางเอลมาลิกดิยุฟนะครับก็เป็นนักเตะที่เพิ่งมาใหม่นะเอลมาลิกดิยุฟขวาเป็นอารอนวันบิซาก้าขณะที่ตรงกลางเนี่ย เขาคาดการณ์ว่าจะเป็นโทมัสซูเชกกับเอสซอนอัลวาเรสซึ่งผมมองว่าฝั่งของเวสต์แฮมเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งมิดฟิลด์ค่อนข้างแน่เพราะว่ามีโอกาสที่จะย้ายทีมสูงมากๆแล้วก็ไม่น่าจะเล่นกับสโมสรแล้วสำหรับเอสซอนอัลวาเรสเพราะฉะนั้นตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรอดูว่าเขาจะใช้ใครเล่นนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นเจมส์วอร์ดพราวก็ได้ที่ลงเล่นตรงนี้นะครับโดยที่แนวรุกก็จะเป็นลูคัสปาเกต้าจารอดโบเว่นแล้วก็นิคาสฟูครุกนะครับน่าจะมาแบบนี้สำหรับทางเวสต์แฮมส่วนฝั่งของเชลซีเนี่ย ความน่าสนใจก็คือโทซินอาดาราบิโอโยมีภาพกลับมาซ้อมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นข่าวดีเป็นไปได้ว่าโทซินอาจจะได้สตาร์ตตัวจริงนะที่เหลือเนี่ยที่เจ็บก็คืออย่างที่เราทราบกันเลวายโควิลนะเอ็นไขว้ ขาดก็ผ่าตัดพักยาวลาเวียอยู่ในสภาพร่างกายยังไม่ฟิตอีกแล้วนะครับเบอร์โดเบเดชิลเนี่ยจะกลับมาได้หลังจากเบรกทีมชาติเพราะฉะนั้นก่อนจะเบรกทีมชาติก็จะเป็นเนี่ยแหละจะเป็นพวกชาโลบาพวกโทซินจอร์จอาชิมปงเพราะฉะนั้นบาเดชิลใช้งานไม่ได้แน่นอนนะฮะที่เหลือเนี่ยก็พร้อมลงสนามนะครับ11ตัวจริงที่คาดหน่อยครับฝั่งของเชลซีเนี่ย 4-2-3-1 นะฮะประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสเกมรับน่าจะริสเจมยืนขวาเหมือนเดิมซ้ายคูคูเรยาเซนเตอร์เนี่ยใน WhoScored เขามองว่าอาชิมปงจะคู่กับชาโลบาแต่การคาดการณ์ของ WhoScored เนี่ย เป็นการคาดการณ์ก่อนที่เราจะเห็นภาพโทซินลงมาซ้อมนะฮะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเซนเตอร์จะเป็นโทซินกับชาโลบากลางไกเซโดนะฮะจะเล่นกับเอนโซแนวรุกเนโต้พาเมอร์กิเทนแล้วก็เจ้าเปโดรผมว่า11ตัวจริงเชลซีน่า จะประมาณนี้แต่ถามว่าตรงไหนจะมีการเปลี่ยนแปลง2ตำแหน่งครับเซนเตอร์ โทซินจะคู่กับชาโลบาขณะเดียวกันเราอาจจะได้เห็นเอสเตวาวิลเลียน ลงเล่นสตาร์ทเป็นตัวจริงก็มีความเป็นไปได้นะครับหลังจากกิตเทนฟอร์มนัดแรกดูไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่แล้วก็โปรแกรมมันเตะติดๆกันด้วยเชลซีก็เลยอาจจะมีการ rotation ผู้เล่นนะครับส่วนพวกเอซูโกอะไรพวกนี้ผมว่าอาจจะเริ่มจากการเป็นตัวสำรองแล้วก็ถ้าสกอร์เป็นที่น่าพอใจแล้วเนี่ยอาจจะถูกเปลี่ยนลงมาแทนมอยเซสไกเซโดนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยผมว่ามีแค่โทซินอาจจะเล่นแทนอาชิมปงแล้วก็กิตเทนอาจจะเป็นเอสเตวาวิลเลียนอาจมีเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกันนะครับคู่นี้ความน่าสนใจคือสถิติที่เจอกันเนี่ยจริงๆในช่วงก่อนหน้าเนี่ยเชลซีมาเยือนเวสต์แฮมเนี่ยมักจะไม่ได้ผลงานที่ดีออกไปมีช่วงหนึ่งที่เชลซีไม่ชนะ เวสต์แฮมเลยครับ3เกมติดต่อกันในช่วงปี 2023 2022 แล้วก็ 2021 แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเชลซีเนี่ย บุกมาถล่มเวสต์แฮมถึง 3-0 นะฮะแล้วก็ในบ้านเนี่ยเชลซีชนะ 2-1 3 เกมหลังสุดเนี่ยเชลซีชนะเวสต์แฮมได้ทำไมเชลซีถึงชนะเวสต์แฮมได้ถึง 3-0 ถ้าเราจำกันได้เวสต์แฮมเนี่ยตอนยุคคูเลียนโลเปเตกีแล้วก็เปลี่ยนถ่ายมาจนมาเป็น กรัมพอตเตอร์เนี่ยเวสต์แฮมค่อนข้างมีปัญหากับการเปลี่ยนถ่ายผู้เล่นอันนี้ต้องว่ากันตามตรงเพราะว่า เหมือนเวสต์แฮมผู้เล่นชุดเก่ากับชุดใหม่ที่เอาเข้ามามันยังไม่ smooth ยุคที่เป็นก่อนแกรมพอตเตอร์เนี่ย เกมรับของเวสต์แฮมบางทีก็หลัง 4 บางทีก็หลัง 3 แล้วหลัง 3 เนี่ยนายเยฟอาเกิดจากที่ปีที่แล้วไม่ได้เล่นไม่อยู่ในแผนเว้ยปีนี้นายเยฟอาเกิดกลับมา มีชื่ออยู่ในทีมเฉยเลยนะครับก็นั้นถือว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับเวสต์แฮมเกมรับเวสต์แฮมคิดดูปีที่แล้วนักเตะยอดเยี่ยมเป็นอารอนวันบิซาก้าซึ่งวันบิซาก้าฟอร์มก็ไม่ได้ดีมากนะครับถือว่าพลิกโผมากๆสำหรับเวสต์แฮมเพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากการเจอเชลซีแล้วเนี่ยเวสต์แฮมต้องพยายามหาหลัง 3 ที่มีความแน่นอนแล้วก็ยืนกันตลอดไม่งั้นเวสต์แฮมปีนี้ก็จะกลับไปลุ้นตกชั้นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราจะใช้ที่ผมพูดตรงนี้ผมมองว่าเชลซีจะใช้ความที่เวสต์แฮมยังไม่ลงตัวในการจัดการของเวสต์แฮมนะฮะ เรามีโอกาสจะคว้า3คะแนนได้คือผมเชื่อว่าแฟนเชลซีหลายคนคงจำได้ตอนที่เรามาเยือนเวสต์แฮมแต่ละเกมไม่ได้ง่ายเลยเพราะฉะนั้นเกมนี้เราจะใช้ความที่เขายังไม่ลงตัวขณะเดียวกันเราก็ต้องการประเดิม3คะแนนตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญที่มันจะอาจจะทำให้เชลซีสามารถเก็บ3คะแนนได้ขณะเดียวกันตัวอันตรายของเวสต์แฮมเนี่ย นักเตะอย่างนิคลาสฟูครุกก็กลับมาแล้วแล้วก็ตัวที่ยิงเชลซีเป็นประจำแล้วก็แบกเวสต์แฮมอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือจาร์รอดโบเว่นซึ่งผมเชื่อว่าจาร์รอดโบเว่นกับการดวลกับมาร์คคูคูเรยาเป็นคู่ที่สูสีนะครับจะมีบางจังหวะที่โบเว่นดีกว่าคูคูเรยาหรือคูคูเรยาดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราใช้คูคูเรยาถ้าเกิด invert เข้าไปด้านในเนี่ยมันจะเปิดช่องให้กับจาร์รอดโบเว่นที่เหลือครับอีกลูกหนึ่งที่เป็นอันตรายก็คือลูกกลางอากาศของโทมัสซูเชก เท่านั้นเองครับเกมรับโตดิโบคิวแมนนายเยฟาเกิดคือ3คนที่ผมมีความรู้สึกว่ายังไม่ลงตัวขณะเดียวกันแมทเฮอร์มันเซนก็ไม่ได้แปลว่าจะดีกว่าอัลฟองอาเรโอล่าเพราะฉะนั้น นี่แหละคือช่วงที่เชลซีสามารถโจมตีได้ขณะเดียวกันฝั่งของเชลซีเนี่ย การที่แนวรุกจะว่าไปก็ยังลงตัวไม่ 100% แต่ก็ยังดูดีกว่าเวสต์แฮมนะเพราะอย่าลืมว่ากิตเทนเนี่ยมันเหมือนเป็นตำแหน่งที่ ยังเป็นตำแหน่งที่เป็นจุดบอดสำหรับเชลซีนะครับต้องดูว่าถ้าเอสเตวาลลงมาแล้วมาลากเลื้อยใส่มาลิกยียูฟนักเตะใหม่ มีผลเหมือนกันผมว่าเปโดเนโต้นะโคพาเมอร์พวกนี้น่าจะปั่นป่วนเกมรับของเวสต์แฮมได้ดีในช่วงที่เกมรับเวสต์แฮมยังเป๋เนี่ยการที่เชลซีไม่ต้องแบกโดยการใช้โคพาเมอร์คนเดียวเนี่ยผมว่าทางเลือกเชลซีทั้งเจ้าเปโดรทั้งเนโต้หรือแม้กระทั่งยังมีดีแลบลงมาเนี่ยผมว่าเกมตันๆเวลาที่เจ้าเปโดรทำประตูไม่ได้ เรายังมีดีแลบนี่แหละคือจุดหนึ่งที่เดี๋ยวซีซั่นนี้ครับเพื่อนๆเราจะได้เห็นเชลซีที่เวลาเจาะไม่ได้ตันคิดอะไรไม่ออกไม่ใช่โยนไปที่พาเมอร์อย่างเดียวไม่ใช่ไปหวังลูกฟลุกจากยิงไทริกจอชหรือว่าไปหวังจากเนโต้ที่ไปยืนหน้าเป้าอันนี้เป็นการจัดทีมแบบขัดตาทัพแต่เนี้ยเราจะมีทางเลือกเยอะขึ้นเอาเจาะเวสต์แฮมไม่ได้บางทีเราอาจจะต้องใช้ดีแลบในการไปบี้ใส่หลังของเวสต์แฮมหรือ หลัง3วันนั้นเกิดเวสต์แฮมเล่นดีเราอาจจะต้องปรับแท็กติก formation ในการใช้เจ้าเปโดเล่นกับ ทางด้านของดีแลบก็เป็นไปได้นะเดี๋ยวรอดูว่า มาเรสกาจะปรับแท็กติกยังไงนะฮะโดยเฉพาะฝั่งซ้ายของกิตเทนที่ยังดูมีปัญหาแต่ผมเชื่อว่าโดยภาพรวมนะครับผมยังเชื่อว่าเชลซีน่าจะยังอยู่ดีกว่าเวสต์แฮมที่ยังไม่ลงตัวผมว่าจะชนะได้ครับอาจจะจบที่ 1-0 หรือไม่ก็ 2-0 อาจจะเป็นการประเดิม 3 คะแนนสำหรับเชลซีใน Premier League นะครับตัวที่โดดเด่นที่สุดผมเชื่อว่าจะเป็นนี่แหละ เปโดเนโตแล้วก็โคพาเมอร์รวมไปถึงพวกเจ้าเปโดแล้วก็ตัวสำรองอย่างดีแลบผมว่าเจ้าเปโดกับดีแลบผมว่าคนใดคนหนึ่งอาจจะมีประตูนะครับอ่ะเพื่อนๆมองเกมนี้อย่างไรบ้างคิดว่าจะเป็นเกมยากของเชลซีไหม11 ตัวจริงที่คาดมีตรงไหนที่อยากเปลี่ยนแปลงบ้างนะฮะลอง เรียกว่าส่งข้อความมาพูดคุยกันนะครับส่วนใครอยากสนับสนุนช่องสามารถส่งเป็น Super Thanks ได้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในช่วงพักครึ่งแล้วก็หลังเกมเหมือนเดิมนะครับอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ